สวัสดีค่ะเจเจนะคะกลับมาในช่องเจเจสตูดิโอ วันนี้ เราจะ เล่าในคลิปว่าด้วยเรื่องของ เคล็ดลับการประหยัดค่ะ สำหรับใครที่ตกงานในช่วงโควิดแล้วต้องใช้เงินจำนวนจำกัดในชีวิตประจำวันค่ะขอแนะนำคลิปนี้เลยมาฟังด้วยกัน ถ้าอยากรู้เคล็ดลับการประหยัดตอนนี้แล้วก็ไปฟังเรื่องราวกันเลยค่ะ ซึ่ง ข้อที่ 1 ผลไม้ใช้ได้ทุกส่วน แตงโม เปลือกแตงโมเอามาต้มน้ำดื่มเพื่อแก้ไตอักเสบเรื้อรังได้ ข้อ 2 เม็ดลูกท้อ เอาไปต้มน้ำชงแล้วดื่ม แก้ ไข้ แก้ปวดหัว แก้โรคความดันโลหิตสูง แล้วก็แก้ท้องผูกด้วยค่ะ ต่อไป นั่นก็คือ เปลือกมะนาวค่ะ เปลือกมะนาวสามารถขูดผิวเอามาใช้ไล่ยุงและไล่ ศัตรูพืช ได้ค่ะ ต่อไปก็คือถุงมือพลาสติกที่ใช้แล้ว ใส่น้ำให้เต็มแล้วแขวนไว้ไล่แมลงได้ค่ะ ต่อไปก็คือ การทำของเล่นค่ะ ซึ่งการทำของเล่นนี้นะคะ ที่ผู้ใหญ่ตกงาน จะต้องซื้อของเล่นราคาแพงมาให้ เด็กเล็กเล่นซึ่งไม่มีความจำเป็นเลยค่ะ เราสามารถทำของง่ายๆ ของเล่นง่ายๆที่ช่วยเสริมสร้างพัฒนาการของเด็กเล็กได้ค่ะ ข้อ 1 จิ๊กซอว์ภาพ กล่องลังค่ะ ตัดกล่องลูกฟูก แล้วใช้กระดาษที่มีรูปภาพแปะลงไป จากนั้นตัดเป็นชิ้นๆตามจำนวนที่ต้องการก็จะได้เป็นจิ๊กซอว์แล้วค่ะ ต่อไป นี่คือของเล่นสำหรับเด็กที่โตขึ้นมาอีกหน่อยนั่นก็คือ เป่าลูกบอลเด้งดึง นำหลอดดูดเสียบเข้าไปในกรวย ของขวดพลาสติกค่ะ แล้วนำ กระดาษทิชชู่ผสมแรปมาปั้นเป็นก้อนกลม จากนั้นเป่า ก็จะเด้งดึง กระโดดลอยไปด้านหน้าค่ะ แล้วต่อไป นั่นก็คือ เสื้อเก่าสามารถประดิษฐ์ เป็น สิ่งของเครื่องใช้ นั่นก็คือ กล่องดินสอใหม่นั่นเองค่ะ นำ ผ้าเก่ามา ตัดเป็นชิ้น แล้ว พับครึ่ง ในแนวนอน จากนั้นเย็บด้านข้าง ซึ่งด้านหน้าให้ติดเทปตีนตุ๊กแก ไว้นะคะ ติดเทปตีนตุ๊กแกเสร็จ แล้วก็ใส่ดินสอเข้าไปปิด ก็จะได้เป็นกล่องดินสอแล้วค่ะ ต่อไปนั่นก็คือ แกนกระดาษทิชชู่ และ ฝาขวด แกนกระดาษทิชชู่ และฝาขวด สามารถนำไปประดิษฐ์เป็น ตุ๊กตาค่ะ ซึ่งนำ แกนกระดาษทิชชู่ แปะ ทำลูกกระตาด้วยกระดุม ทำผม ด้วยฝาขวดที่ห่อกระดาษสีดำ แล้วก็คลุมหัวด้วยกระดาษสีดำค่ะ ซึ่งถ้าจะทำเป็นยางมัดผม ก็ใช้กระดาษสี หรือ เศษผ้าเหลือใช้ มาผูกเป็นยางรัดผมของตุ๊กตาได้ ปาก นำกระดาษสีแดงมาตัดเป็นครึ่งวงกลม จากนั้นแปะลงไปแทนปากหน้ายิ้มของตุ๊กตาได้ค่ะ เท่านี้ คือเคล็ดลับการประหยัดที่เจเจียจะนำมาบอกเล่าในวันนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ ก็จบลงแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ